นี่ตัดหญ้าคือเก่าครับพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วครับผม นี่ครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม เวลา 7 โมงกว่าครับผม ตัดหญ้าครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้น่าจะแล้วครับผม เพราะว่าเมื่อวานเร่งเอาอย่างคักเลยครับ แดดก็ฮ้อนนำครับผม อยากให้มันแล้วครับผม เนี่ยตัดหญ้าออกมามันก็โล่งนะครับ งามนำ นี่ครับ ทุเรียนกำลังใหญ่เลยครับผม ในสวนนี่ก็มีทุเรียนกับมังคุดปนกันกับเงาะครับผม ก็โอเคนะครับ นี่ครับ รายได้ในต่อปีลาวก็ได้อยู่มัน 4-5 หมื่นแล้วครับ 60,000 ครับ กำไรเนาะๆ เลยครับ พุ้นนะ ยาวไปฮอดพุ้น อันนี้เหลือบ่หลายแล้วครับ เหลือน้อยหนึ่งครับผม ตัดไปครับผม ไปหาสวนทุเรียนน้อยทางพุ้นครับ มีสามสี่สวนครับ มุมนี้ฝั่งพุ้นก็ฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วครับ นี่ก็ตัดออกไปแค่นี้อีกน้อยหนึ่งครับผม ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดซับสไครบ์ผมแหน่เด้อครับเด้อ พี่น้องสู่ผู้สู่คน ผู้อยู่ต่างประเทศก็ดี ผู้อยู่ในประเทศก็ดีครับ สวัสดีครับ